สวัสดีครับ เรามาพบกันในรายการเด็ดอสังหานะครับในวันพฤหัสบดีที่ 23 กันยายน 2564 นะครับ รายการนี้ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท Agency for Real Estate Affairs มุ่งมั่นที่ให้ท่านได้มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็เลยจัดรายการนี้มาหลายปีแล้วนะครับหวังว่าท่านจะได้รับความรู้อย่างที่เราตั้งใจไว้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าท่านเห็นว่าควรจะปรับปรุงอะไรต่างๆบอกมาได้นะครับเราจะได้ปรับปรุงให้ดีขึ้น มาชมรายการของเรากันเลยนะครับ มีคลิปให้เห็นช้างที่เขาใหญ่บางทีก็เดิน ข้ามถนนเนี่ยนะครับรถราก็ต้องจอดรอ บางทีล่าสุดเห็นมีช้างเดิน ไม่ใช่เดินเฉยๆเนี่ยครับเดินมาชนกัน นะชนช้างกันเนี่ยครับอยู่บนถนนบนเขาใหญ่ รถราก็จอด ไปจอดมา ชนกันไปมาเนี่ยครับปรากฏว่า มาทาง รถนะครับที่จอดอยู่ทั้งหลายเนี่ยรถก็ต้องแตกกระเจิงถอยกันใหญ่เลย อย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้ดูแล้วก็เป็นเรื่องที่ ดูจนชินตานะครับ หรือ ไปเห็นข่าวที่มีคุณลุงแก่ๆท่านหนึ่งเนี่ยครับอายุ70กว่าท่าทางคงจะแข็งแรงอยู่นะครับนะไปกางเต็นท์ห่างจากคนอื่นไปนิดเดียวนะโดนช้างเหยียบตายซะแล้ว นะน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับ เรื่องราวอย่างนี้นี่มันเป็นยังไง ผมเลยอยากจะมองว่าบางทีเราต้องมอง ต่างมุมมอง นอกกรอบไปบ้างนะครับ บนเขาใหญ่นั้นนะครับนะมีถนนคดเคี้ยวกว่าจะข้ามจากเขาใหญ่ฝั่งทางด้านปากช่องข้ามมาฝั่งนครนายกเราเนี่ยนะครับนะ ใช้เวลาขับนานมาก เพราะว่าต้องผ่าน อุทยานแห่งชาติแล้วก็เป็นการรบกวนสัตว์ด้วย บางคนเสนอทางออกแบบว่า เรียกว่า ทางออกแบบกำปั้นทุบดินเลยนะครับว่าปิดไปเลยอย่าให้มา อย่างนี้ก็สร้างความลำบากให้กับผู้คนเหมือนกันใช่ไหมครับ อันที่จริงเนี่ยผมเคยเสนอเนี่ยครับว่าเราควรทำทางด่วนข้ามเขาใหญ่เลย ผมไปเห็นมาแล้วครับที่ ไต้หวัน ที่ญี่ปุ่น นะครับก็ทำอุโมงค์ทะลุเขาใหญ่มาเลย แต่ถ้าไม่ทำเป็นอุโมงค์เนี่ยครับก็ทำเป็นรถ ทางด่วนลอยฟ้าก็ได้ข้ามเขาใหญ่มาเลยจะได้เดินทางสะดวกช้างม้าช้างอะไรทั้งหลายเนี่ยจะได้ไม่ต้องมา เดินอยู่บนถนนนะครับ ถนนทางด่วนนั้นก็ต้องมีตาข่ายกั้นอะไรต่างๆเนี่ยครับไม่ใช่ให้มี สัตว์ตัวใหญ่ๆอะไรทั้งหลายเนี่ยครับนะเดินข้ามไปมาซึ่งอันนี้ก็เป็นอันตรายทั้งต่อคนและสัตว์เนี่ยครับการทำอย่างนี้เนี่ยจะสิ้นเปลืองงบประมาณมากเหมือนกันนะครับนะทำให้เรา เสียเงินในการใช้ก่อสร้างมากแต่จุดดีสำคัญก็คือว่าทำให้เราเดินทางได้สะดวกประหยัดเวลา นะแล้วก็ไม่เป็นการรบกวนสัตว์ด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับนะบางที เลี้ยวรถคดเคี้ยวเหลือเกินเนี่ยครับบนเขาใหญ่ เมื่อสักเดือนที่แล้วผมก็ขับมาแล้วทีหนึ่ง ไม่ค่อยมีคนหรอกครับ นะแต่ช่วงนี้เห็นบอกมีคนเยอะแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเราทำเป็น ทางด่วนข้ามไปเนี่ยครับบางช่วงเราก็ต้องเจาะเป็นอุโมงค์นะยังไงก็ต้องพยายามกันไม่ให้สัตว์เข้าไปในอุโมงค์ด้วยนะครับเหมือนอย่างในเมืองนอกนะบางช่วงที่เป็นหุบเหวเราก็สร้างเป็นทางด่วนข้ามไป นะแต่ก็ต้องไม่ให้สัตว์ นะครับแต่เดียวกันถนนเดิมเนี่ยนะครับก็เก็บไว้ได้นะใครจะไปช้าๆอะไรต่างๆไปได้ นะครับแต่ว่าถ้าเรามีถนนอย่างนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์มากกว่า แต่ว่าพวกนักอนุรักษ์ที่ไร้รากพวกนั้นเนี่ยครับมักจะบอกนะครับว่าเราทำอันนี้เนี่ยจะเป็นผลเสียต่อสัตว์สิงสาราสัตว์และเปิดไฟกลางคืนจะทำให้สัตว์นอนไม่หลับอันนี้ก็เวอร์นะครับคนเรายังนอนหลับได้เลยนะครับผมนอนหลับอยู่นี่ศรีภรรยาเปิดไฟนะผมก็ยังหลับได้ นะสิงสาราสัตว์นี่ก็ธรรมดานะครับก็คงจะสามารถที่จะหลับได้เหมือนกันนี่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับน่าจะทำนะครับมีตัวอย่างให้เห็นผมเคยเขียนลงบทความไว้เนี่ยครับนะยังไงไป search ดูเนี่ยครับนะทางด่วนข้ามเขาใหญ่อย่างนี้เป็นต้น นะ ขออนุญาตฝากไว้นะครับเผื่อจะได้ช่วยกันกระตุ้นให้มีการทำทางด่วนข้ามเขาใหญ่จะได้ไม่รบกวนทั้งคนทั้งสัตว์เนี่ยครับแล้วก็เดินทางรวดเร็วปลอดภัย นะมีประสิทธิภาพกว่านี้ครับ
การขายฝากเนี่ยนะครับเป็น กลยุทธ์อย่างหนึ่ง ในเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะครับ บางทีเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องเอาทรัพย์สินเราไปขายฝาก ในทางตรงกันข้ามเนี่ยครับเราจะทำธุรกิจขายฝากอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ และเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายเนี่ยครับ
ถ้าท่านอยากจะรวย ผมขอเสนอแนะทำอาชีพขายฝากครับ เพียงแต่ท่านต้องมีประสบการณ์ครับ ผมอยากจะแบ่งปันประสบการณ์ เพราะผมเห็นว่าไม่มีใครที่ควรถูกหลอกเหมือนผมในอดีต
มีอะไรหลายอย่างนะครับที่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นก็อยากจะชักชวนเชิญชวนทำธุรกิจเป็นผู้ขายที่ดินนะครับ ซื้อมาขายไปต่างๆ ก็มาเรียนได้นะครับ ก็จะได้เข้าใจได้ชัดเจนมากขึ้น มันจะมีรายละเอียดที่เราจะสอน มีตัวอย่างคดีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ในการเรียนหลักสูตรนี้เนี่ยทางอาจารย์ ต่างๆทุกท่านเนี่ยจะมีประสบการณ์ทางด้านนี้สูง เราก็จะเล่าจากประสบการณ์จริงที่เราปล่อยจริงทำจริง แล้วก็ เอาประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยมาชี้แจงให้แก่พวกเราฟังได้ฟัง ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ผมมองว่าเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีที่พวกเราเนี่ยจะก้าวเข้ามาสู่วงการอสังหาริมทรัพย์ โดยเราจะเป็นนายทุนของตัวเราเอง เป็นเงินเราเอง ซึ่งจะหาประโยชน์จากการเอาเงินเราเนี่ยไปปล่อยให้ผู้อื่น แล้วพวกเราเองเราก็จะหาเงินจากตรงเนี้ยหรือหาประโยชน์จากตรงเนี้ย ได้ถูกต้องแม่นยำไม่ผิดพลาด
ผมจะชำนาญเรื่องการทำจำนองและขายฝากมากๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นนายหน้านะครับ คุณก็จะเห็นช่องทางการลงทุนที่มันมากและใช้เวลาอันสั้นมากๆนะครับ หรือว่าคุณจะเป็นนักลงทุน คุณก็จะเห็นช่องทางการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่สูงในความเสี่ยงที่ต่ำหรือไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ในคลาสนี้มีให้คุณอย่างแน่นอนครับหนึ่งคือการคัดเลือกทรัพย์ที่คุณนะครับ สามารถดูทรัพย์เองแล้วก็วิเคราะห์ทรัพย์เองได้ จบคลาสคุณได้ทันที อันที่สองข้อควรระวังในการทำงานนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากๆในการทำซึ่งตัวเนี้ยประสบการณ์ที่ อาจารย์หลาย ๆ ท่านที่ทำมานะครับ ผมเชื่อว่ามีประโยชน์
อยากมีความรู้เรื่องการขายฝาก เอาไปทำธุรกิจได้อย่างแม่นยำมาที่นี่นะครับ
หลายคนอยากรวยใช่ไหมครับแต่ผมถามหน่อยถ้าคุณอยากรวยคุณทำสิ่งเหล่านี้เป็นไหม ถ้าท่านอยากรวยเนี่ยถ้าท่านอยากรวยเนี่ยท่านทำสิ่งเหล่านี้เป็นไหม เช่นนะครับอันแรกเนี่ย ท่านคำนวณ กำไรได้ไหม เช่นถ้าเกิดท่านซื้อบ้านมาเมื่อ5ปีที่แล้วเนี่ย ราคา1ล้านบาท บัดนี้นะครับ นะผ่านมา4ปี 5 ปีแล้วกันนะ5 ปีเนี่ยครับนะ5 ปีเนี่ย ซื้อมา1 ล้านตอนนี้ ราคายัง1 ล้านอยู่อันนี้ไม่ได้กำไรแน่นอนใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่า ผ่านมา5 ปีเนี่ย จาก1 ล้านขึ้นมาเป็น 1.5 ล้าน ขึ้นมา500,000นะครับได้กำไรเห็นใช่ไหมครับ1 ล้านมาเป็น1.5 ล้านเนี่ยได้กำไรเห็นแต่ท่านทราบไหมว่าปีหนึ่ง มีผลกำไรเท่าไหร่ เราจะได้ผลกำไรเนี่ยกับต่อปีเนี่ยมาดูว่ามันคุ้มไหม กับการที่เราเอาเงินไปลงทุนซื้อ บ้านสักหลังหนึ่ง นะหรือฝากแบงค์คุ้มกว่า ใช่ไหมครับเราต้องดูว่าจะตัดสินว่าเราจะได้กำไรมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราจะต้องคิดให้ออกนะครับว่า ปีหนึ่งเนี่ยเราได้กำไรเท่าไหร่ นะฮะคือจากล้านหนึ่งมาเป็น1.5 ล้านภายในเวลา5 ปีเนี่ยแล้วปีหนึ่งดอกเบี้ยขึ้นมาเท่าไหร่ เราคิดเป็นไหมถ้าเราอยากจะรวยนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราต้อง คิดให้ได้นะครับ ข้อที่2เนี่ย สมมติถ้าเรา ขายของ นะอย่างเช่นว่าเราขาย บ้านจัดสรร คอนโด นะเรามีบ้านจัดสรรคอนโดอยู่100ห้องหรือ100หน่วยจะมาขาย ถ้าตอนขายตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องมีการส่งเสริมการขายมีอะไรต่างๆนะครับจะได้ทำให้กระตุ้นให้คนมาซื้อ แต่ผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็อาจจะซาลง นะอย่างเช่นว่าถ้าเราต้องกะประมาณการว่าเอาเช่นเดือนที่1เนี่ยเราขายได้ประมาณสัก 25% สมมตินะครับ เดือนที่2เรากะว่าได้ประมาณ 20% เดือนที่3เรากะว่าได้ประมาณ 30% อันนี้เป็นตัวเลขสมมุตินะครับ สมมติถ้าเกิดมันเราขายได้อย่างนี้เนี่ยนะครับเพราะเราเห็นว่าคือก็ขายได้ในสัดส่วนเท่านี้ แล้วเราจะคำนวณเป็นไหม ว่าเราต้องใช้เวลาเท่าไหร่ เราต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ถึงจะขายหมด100หน่วย คือแน่ๆว่าตอนแรกๆจะขายได้เยอะเพราะมีการส่งเสริมการขายมีของลดแลกแจกแถมแต่หลังๆชักจะไม่มีอะไรแล้วการขายก็จะค่อยๆอืดลง นะดังนั้นเนี่ยมันอืดลงเนี่ย มันต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะขายหมดมันคงไม่ได้ขายได้20 15 20หน่วยตั้งแต่เหมือนกับช่วงเดือนแรกๆใช่ไหมครับมันก็ค่อยๆหดไปเนี่ยนะครับช่วงหลังอาจจะไม่มีการกระตุ้นแต่ถ้าเกิดเรา จะกระตุ้นมันก็จะทำให้เราสามารถเรียกขายได้เร็วขึ้นมันคุ้มไหมที่เราจะกระตุ้น แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าสมมติถ้าเรามีในใจว่าเนี่ยปีเดือนแรกๆจะขายได้เท่านี้แล้ววันหน้าเนี่ยจะขายหมดในเวลากี่เดือนหรือกี่ปี อันนี้เราต้องคำนวณเป็นท่านคำนวณเป็นไหมครับ ถ้าคำนวณไม่เป็นเราก็อาจจะ ไม่สำเร็จไม่สามารถรวยได้นะครับ หรือนะครับสมมติถ้าเรา จะทำ ร้านค้าเป็นคล้ายๆห้างสรรพสินค้าเป็นพลาซ่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยครับนะพอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บร้านแรกต้องแพงกว่าเพื่อนถูกไหม ร้านแรกเนี่ยที่เข้าไปปุ๊บเราให้เขาเช่าเนี่ยต้องแพงกว่าเพื่อนแพงที่สุดเพราะอะไรก็เพราะว่า เจอปุ๊บเห็นก่อนอะเราอาจจะจับจ่ายใช้สอยกันเลยใช่ไหมครับไอ้ร้านที่ร้านรวงที่อยู่หลังๆเนี่ยมันต้องถูกกว่า แต่มันไม่อาจจะไม่ถูกเป็นแบบเส้นบัญญัติยางตรงๆอะไรเงี้ยนะมันลดลงไปยังไง เราจะต้องคำนวณให้มันลดลงไปยังไงบ้าง ถึงจะสอดคล้องความเป็นจริง หรือสมมติถ้าเราสร้างทาวน์เฮาส์สักแถวหนึ่งเนี่ยยาวๆจาก ปากซอยไปท้ายซอย นะท้ายซอยเนี่ยซอยของเราเองก็ลึกประมาณแค่200เมตร300เมตรก็พอ ไอ้หลังแรกๆเนี่ยหลังแรกเนี่ยเราจะขายได้ประมาณสักล้านหนึ่ง หลังปลายสุดเนี่ยเราควรจะลดสักเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ หรือตั้งราคาขายยังไงที่แบบว่า มันต้องค่อยๆลดอยู่แล้วล่ะแต่มันจะได้ลดเป็นเส้นตรงๆลงไปเนี่ยเราจะลดยังไงดี ถึงจะ สมเหตุสมผล ใช่ไหมครับนี่คือสิ่งที่เราต้องมาคิด ต้องลดยังไงบ้าง ถึงจะลดแล้วเนี่ย มีเหตุผลที่คนซื้อแล้วรู้สึกว่า ไม่ซื้อผิดราคาเราก็ขายของได้ด้วย นี่คืออย่างนั้นนะครับ หรือถ้าเราอยากจะรวยเนี่ยเราคิดเป็นไหม นะเราคิดเป็นไหมว่าสมมุติถ้าเกิดเรา ทำสวนยางแล้วกันนะทำสวนยางพารา สวนยางพาราเนี่ยเราต้องรู้ว่าสวนยางพาราเนี่ยมันอาจจะมีอายุขัยอยู่30ปี นะตั้งแต่ปีแรกที่กรีดได้เนี่ยนะอาจจะปลูกมา7ปีสมมุตินะครับปีแรกที่เก็บได้เนี่ยตั้งแต่ปีที่7เนี่ยฉีกกรีดยางได้เยอะที่สุด แล้วก็จะค่อยลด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 ลงมาเนี่ยนะครับ นะ จนถึงปีสุดท้ายเนี่ยปีที่30เนี่ยก็เลิกละจริงๆแล้วยังกรีดได้นะคนก็ยังกรีดกันอยู่ แต่ส่วนมากเลิก30ปีเลิกเพราะอะไรก็เพราะว่าเรามองว่าถึงตอนวันนั้นเนี่ยนะครับเราก็ ตัดทิ้งเอาไม้เนี่ยไปขายเป็นเฟอร์นิเจอร์ขายโรงงานเฟอร์นิเจอร์หรือโรงงานอะไรก็ตามเนี่ยแล้วปลูกใหม่รออีกสัก7ปีมาทำ คุ้มกว่าที่เราจะ ทนกรีดกับยางต้นยางเก่าใช่ไหมครับ ทีนี้ต้นยางที่มีอายุ7ปีพอดีเลยเนี่ยนะครับอาจจะมีราคา 100% พอผ่านไป5ปี จาก 100% อาจจะเหลือแค่ ราคาจะเหลือแค่ 90% นะพอผ่านไปอีก5ปีมันไม่ใช่จาก100มาเป็น90เป็น80นะอาจจะเหลือ75แล้วต่อมาอาจจะเหลือ60คือมันจะลงไปแบบโค้งๆใช่ไหมครับนะจากจุดสูงสุดเนี่ยครับแล้วลงไปแบบโค้งๆนะเพราะว่ามันค่อยๆเสื่อมแรกๆเนี่ย นะ การเสื่อมของอายุเนี่ยมันยังน้อย เช่นเราดูจากธรรมชาติคนเราใช่ไหมครับ เด็กคนหนึ่งอายุ20 30แล้วกันอายุ30 30กับ31เนี่ยดูไม่ต่างกัน นะ31กับ32ก็ดูไม่ค่อยต่างกัน30กับ35จะดูต่างนิดนึงแต่35กับ40เนี่ยจะต่างมากกว่า30กับ35นะ35กับ40จะต่างมากขึ้นหรือ40มาถึง45เนี่ย มันจะมีความต่างเห็นชัดกว่าตอนที่35มา40มันจะลดลงเรื่อยๆนะครับการที่มันลดลง อย่างนี้เนี่ยครับแรกๆไม่ค่อยลดต่อมาลดเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะลดไปถึงสุดท้ายเนี่ยเหลือเท่าไหร่ เราคิดเป็นไหม นะครับ ถ้าเราคิดไม่เป็นเราจะรวยได้ยังไงอ่ะ ไม่เป็นไรครับเรารวยได้ด้วยการที่เราเก็บเงินเยอะๆเอ้าและระหว่างการเก็บเงินเนี่ยก็ต้องคิดเหมือนกันนะ เราเก็บเงินไว้กับเราเอาเงินไปลงทุนเนี่ยอย่างไหนคุ้มกว่ากัน นะแล้วถ้าเกิดเราปล่อยเขาเช่าบ้านเราเนี่ยนะครับมันคุ้มไหมนะครับเราคิดความคุ้มยังไงดี ถึงจะสมเหตุสมผลเป็นการดีดลูกคิดรางแก้วอะไรเงี้ยเนี่ยครับอันนี้คือสิ่งที่เราในฐานะที่เป็นผู้ที่อยากจะร่ำรวยนะครับถ้าอยากรวยทางเรื่องเกี่ยวกับขายตรงอยากรวยทางด้านอื่นๆนี่ผมคงเป็นที่ปรึกษาไม่ได้นะครับแต่ถ้าอยากรวยในเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยครับก็มาที่โรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยได้นะครับเราก็มีสอนหลายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้จะคำนวณความสำเร็จยังไง จะรู้ข้อกฎหมายอสังหาริมทรัพย์อย่างไร นะจะรู้จักตีราคาทรัพย์สินยังไง นะ จะรู้จักบริหารอาคารยังไงเนี่ยมีหลายเรื่องยังไงลองคลิกเข้าไปดูนะครับในที่โรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยครับ เราเรียนกันอย่างเข้มข้นเป็นหลักสูตรที่กระทรวงศึกษาธิการ รับรองนะครับ เป็นหลักสูตรที่ได้ประกาศนียบัตรของกระทรวงศึกษาธิการเลยนะครับ ซึ่งเราสอนให้ท่านประเมินค่าทรัพย์สินได้อย่าง มั่นคงแน่นอนและมั่นใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ หลักสูตร AP 101 การประเมินค่าทรัพย์สินมืออาชีพนะครับ เราเรียนกันอย่างเข้มข้นเป็นหลักสูตรที่กระทรวงศึกษาธิการ รับรองนะครับ เป็นหลักสูตรที่ได้ประกาศนียบัตรของกระทรวงศึกษาธิการเลยนะครับ ซึ่งเราสอนให้ท่านประเมินค่าทรัพย์สินได้อย่าง มั่นคงแน่นอนและมั่นใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าเรามีสอนภาคทฤษฎี อย่างเข้มข้น 4 วัน หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็มีสอนภาคปฏิบัติอย่างเข้มข้นอีกนะครับ พาไปประเมินตั้งแต่ที่ดินเปล่าแปลงหนึ่ง คอนโดยูนิตหนึ่ง บ้านจัดสรรยูนิตหนึ่งอันนี้เป็นแบบ short form report ที่ทำให้กับสถาบันการเงินทั้งหลาย แล้วเราก็ยังกลับมาเรียนต่อนะครับมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับการประเมินโดยวิธีรายได้สำหรับทรัพย์สินที่สร้างรายได้โดยเฉพาะคือทรัพย์สินที่ปล่อยเช่าอย่างเดียวเป็นหลักเนี่ยนะครับ
นะจากนั้นเราก็จะไปหัดประเมินตัวโครงการบ้านจัดสรร1โครงการ นะหรือตัวโครงการคอนโดอีก1โครงการ ตัวโครงการ ศูนย์การค้าตัวโครงการอาคารสำนักงานเนี่ยนะครับและอื่นๆเพื่อเราจะได้ฝึกฝน ในระหว่างที่เรียนเนี่ยครับเรายังมีแบบฝึกหัด นะเป็นแบบให้ท่านได้ ลองไปประเมินนะครับส่งการบ้าน2หนนะครับหนแรกเป็นอสังหาริมทรัพย์อะไรก็ได้หนที่2ต้องเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่สร้างรายได้เท่านั้นนะครับเราจะได้ฝึกประเมินให้เป็น ยิ่งตอนที่เราไปประเมินทรัพย์สินที่ซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยเราก็ใช้แบบฟอร์มของ full report นะซึ่งถ้าใครเรียนจบประเมินแล้วเนี่ยนะครับ จะทำงานแบงค์ทำงานต่างๆได้สบายๆนะครับนี่คือหลักสูตรที่เราเรียนกันยิ่งกว่านั้นเรายังมีพาไปดูงาน นะครับไปดูงานที่พัทยาค่าใช้จ่ายก็รวมอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนที่เราไปประเมินทรัพย์สินแต่ละประเภทเนี่ยครับเรามีผู้ประเมิน นะท่านสามัญท่านวุฒิเนี่ยครับพาพวกเราไปจะได้ประเมินได้อย่างถูกต้องแม่นยำนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจอยากจะสอนให้ท่านประเมินค่าทรัพย์สินเป็นนะครับจะได้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะจะได้เป็น อาวุธที่เราเอาไปใช้ในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในการพัฒนาที่ดิน นะในการประเมินค่าทรัพย์สินหรือว่าในการที่เราจะช่วยในการสนับสนุนการซื้อขายในฐานะที่เราเป็นนายหน้าเป็นต้น หลักสูตรนี้เรียน 14 สัปดาห์นะครับวันเสาร์อาทิตย์ ยกเว้นวันธรรมดาบางศุกร์นะครับที่เราอาจจะไปดูงานหน่วยราชการเนื่องจากท่านก็เปิดวันธรรมดานะครับ รับรองว่าหลักสูตรนี้ที่เราเรียนด้วยเงิน 45,000 บาทนี้เนี่ยครับนะ250 กว่าชั่วโมงตกเฉลี่ยชั่วโมงละประมาณ200 กว่าบาทถูกมากเลยครับแต่ท่านจะได้ความรู้อย่างเต็มที่ มั่นใจได้ครับ
ผมเคยเดินทางไปที่แหลมผักเบี้ยท่านเคยไปไหมครับแหลมผักเบี้ยเนี่ยครับเมื่อก่อนเราจะสร้าง ทางด่วน นะจากแหลมผักเบี้ยทาง เพชรบุรีเนี่ยครับวิ่งขึ้นมาจนถึง สมุทรสาครสมุทรสงครามเนี่ยนะครับนะเป็นทางด่วนเส้นใหม่นะคือถ้าเราจะลงไปที่ภาคใต้เนี่ยเมื่อก่อนลำบากมากเลยนะครับมาตามถนนเพชรเกษมนี่อ้อมไปถึง นครปฐมนะต่อมาก็มีถนนธนบุรีปากท่อ นะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเราสร้างถนนเนี่ยนะครับนะเป็นถนนเลียบชายทะเลเนี่ยครับนะแหลมผักเบี้ยเนี่ยมันก็จะทำให้เราวิ่งจากกรุงเทพเนี่ยครับลงใต้ก็ผ่านแหลมผักเบี้ยเนี่ยครับตรงแถวแถวเพชรบุรีเนี่ยครับนะเลยก่อนถึงหาดปึกเตียนเนี่ยแล้วก็ข้ามมาลงมา ถึงเพชรบุรีประจวบแล้วก็ลงใต้นะการเดินทางก็ประหยัดเวลาไปอย่างมากสะดวก นะครับสมัยนั้นจะทำเนี่ยครับนะก็มีเสียงคัดค้านใหญ่เลยนะครับบอกว่าจะเป็นการรบกวนปลาสัตว์ต่างๆเนี่ยครับนะเปิดไฟไว้เป็นบนถนนที่บนทางด่วนอย่างนี้เนี่ยนะครับแล้ว เต่าปลามจะหากินหรือว่ากลางคืนจะนอนไม่หลับปะโถ ที่อื่นเขานอนหลับกันทั้งนั้นนะครับที่มีถนนอย่างนี้เนี่ยครับนะเราก็ทำไฟไม่ให้มันกระจายออกไปรอบนอกก็ยังทำได้มีลู่ทางการทำอีกสารพัดแต่เพื่อความสะดวกของชาวจังหวัดภาคใต้เนี่ยครับตั้งเยอะแยะนะควรจะทำเป็นอย่างยิ่งแต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้ทำนะครับสุดท้ายจนแล้วจนรอดนะพวก NGO ก็คัดค้านนะมาอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งที่เป็นเรื่องความเท็จเป็นหลักนะพวกนี้ใช้อารมณ์เป็นหลักนะแต่ผลประโยชน์ของประชาชนเสียหายคิดดูนะครับพี่น้องประชาชนทางใต้เราเนี่ยถ้าเรามีทาง วิ่งเนี่ยครับจาก เพชรบุรีเนี่ยวิ่งตรงมาไม่ต้องอ้อม ตัวเมืองเพชรนะครับไม่ต้องมาทางราชบุรีไม่ต้องผ่านทางสมุทรสงครามแล้วก็วิ่งตรงเข้ามาเลยจนถึงสมุทรสาครอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับมันคงจะสะดวกกว่าเยอะนะทางใต้ก็จะเจริญขึ้นกว่านี้อีกเยอะเนี่ยถูกกีดขวางความเจริญเนื่องจากอ้างสารพัดเหตุผลซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุผลเท่าที่ควร นะ ที่เป็นทางเชื่อมไปตามเกาะแก่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับที่ฟลอริดาเนี่ยมีเยอะนะครับนะถ้าเรา ดูหนังเรื่อง True Lies นะครับที่มีอาโนเป็นคนเล่นเป็นพระเอกเนี่ยครับเนี่ยมี ทางด่วนวิ่งไปตามเกาะแก่งต่างๆเนี่ยครับเยอะแยะนะแต่ว่าบ้านเราทำไม่ได้ นะหลายประเทศก็ทำได้ที่เมืองจีนก็ทำนะทำถนนสร้างข้าม อ่าวเล็กๆเลยเนี่ยครับของเราก็เหมือนกันนะเราแค่เลียบชายฝั่งแค่นี้เนี่ยครับน่าจะทำได้แต่บ้านเราทำไม่ได้แหละครับอย่าว่าแต่เรื่องอย่างนี้เลยนะครับแม้แต่กระเช้าขึ้นภูกระดึงยังทำไม่ได้เลยครับนะน่าอเนจอนาถเป็นอย่างยิ่งนะยังไงก็ฝากไว้นะครับเผื่อจะมีถนนเลียบชายทะเลผ่านไปทางแหลมผักเบี้ยเนี่ยครับนะถ้าทำสำเร็จเนี่ยมันจะช่วย ให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้นเป็นการพัฒนาสาธารณูปโภคออกไปนอกเมืองบ้างไม่ใช่เอาแต่สร้างรถไฟฟ้าหรือว่าทางด่วนอยู่ในเมืองเท่านั้นนะครับ
ผมมาเชิญชวนท่าน เรียนหลักสูตรการประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์นะครับ AP 100 นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์เบื้องต้นนะครับ เราจะมาเรียนรู้ว่าหลักของการประเมินค่าทรัพย์สินเป็นอย่างไรบ้าง ผมเองไปเรียนมาจาก Lincoln Institute of Land Policy เกี่ยวกับเรื่องการประเมินค่าทรัพย์สินนะครับ เมื่อก่อนนี้ผมก็สอนการประเมินค่าทรัพย์สินที่ธรรมศาสตร์ตั้งแต่หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตรุ่นแรกเลยนะครับแล้วก็ปริญญาโทรุ่นแรกเลยนะครับหรือที่อื่นๆอีกหลายแห่งแต่ที่นี่ถ้าเรามาเรียนการประเมินค่าทรัพย์สินนั้นเนี่ยเราเน้นการสอนเรื่องทักษะการประเมินค่าทรัพย์สินครับมีหลักการวิธีการแล้วก็เอาไปปฏิบัตินะครับใน4วันนี้นี่เรียนอย่างเข้มข้นเลยนะครับตั้งแต่ 8:30 นยัน 5:30 นเลยนะครับแล้วก็ออกไปดูงานออกไปปฏิบัติในวันสุดท้ายด้วย รับรองว่าท่านเรียนแล้วได้ความรู้แน่นอน ถ้าท่านเป็นผู้ประเมินค่าทรัพย์สินของสถาบันการเงิน เป็นนายหน้าเป็นนักพัฒนาที่ดินเป็นนักลงทุน หลักสูตรนี้เหมาะสมสำหรับท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ มาเรียนด้วยกันนะครับ เนี่ยครับรายการเด็ดอสังหาซึ่งจบลงซะแล้วนะครับงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกรานะครับแต่ในก็ตามเราก็จะกลับมาใหม่อีกนะเพื่อที่จะ เพิ่มพูนความรู้เรื่องอสังหาริมทรัพย์นั่นเองนะครับวันนี้ผมและทีมงานของน้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดิ์ จนกว่าจะพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์เพจดร.โสพล4และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube Sopon Pornchokchai ด้วยนะคะ